สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะ ตอนนี้ผมนี่กลายเป็นว่าวไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าติดลมเกมนี้มากๆนะ <laughs> คือเกมมันยิงสนุกนะครับ ก็เลยเพลินๆหน่อยนะ และก็ตั้งใจว่าวันนี้จะใช้เป็นคลาสหมอทั้งวิดีโอเลย ร่วมกับปืน AK ครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้ใช้กันใช่ไหมล่ะฮะ คือปืน AK ผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่เสียงดังกระหึ่มสะใจมากๆเลยคุณผู้ชมครับ ก็เลยว่าจะเอาเป็น gameplay ในวันนี้ซะหน่อยนะฮะ แต่ปืน AK ผมเวล3อยู่ครับ ต้องหาทางอัพให้มันเป็นเวลสูงกว่านี้ จะได้ปลดล็อกพวกของแต่งปืนนะครับ ในการอัพเวลปืนเนี่ย นอกจากการยิงแล้วจะมีการใช้การ์ดในการอัพด้วยครับ เดี๋ยวเราใช้การ์ดในการอัพก่อนละกันนี่เลยครับ Uncommon Common แล้วก็ Rare ได้มาเลเวล10 เลย เดี๋ยวก็ต้องไปแต่งปืนต่อได้ของแต่งปืนมา ส่วนตัวผมชอบเป็นสายแต่งปืนแบบว่าเน้น control จะได้ไม่ต้องคุมเมาส์ให้เหนื่อยนะฮะ ไปครับไปแต่งปืนกันปากกระบอกปืน AK Practical grip ด้านหน้า Practical Vertical Magazine AK 545 grip หลัง Stable Rear Grip พานท้าย Elite Light ครับ ตัว Side Dot Scope นะครับ มีอยู่ 4 ตัวผมเคยใช้เป็นตัว Holographic แล้วกันครับ ติดตั้งเข้ามา ส่วนการ calibrate อุปกรณ์อะไรพวกนี้ผมจะไม่ได้ปรับนะครับ เนื่องจากไม่ได้ต้องการบวกลบค่าใดค่าหนึ่งเป็นพิเศษนะฮะ เอาเป็นแบบว่าเดิมๆดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับ การแต่งปืนเสร็จสมบูรณ์แล้วต่อจากนี้ไปสงครามเราจะเป็นอย่างไรบ้างไปครับ ไปต่อสู้กันเลย let's go มาเจ้าคุณขึ้นบกครับ ต้อนรับเข้าสู่ด่าน อิโวจิมะใน Battlefield 5 นะครับล้อเล่น แต่ด่านนี้กลิ่นไอมีความคล้ายกับ อิโวจิมะจริงๆนะ แต่เป็น อิโวจิมะเวอร์ชันอัปเกรดของ Delta Force เขาอะนะครับ มาละภารกิจของเราคือการยึดชายหาดให้ได้ก่อนเลยครับ เครื่องบิน ว้าว มีปตอสอยเครื่องบินร่วงเลยระเบิดอย่างแรงนะ โอ้โห ปืนใหญ่ป้องกันชายฝั่งเขาเริ่มกำแหงแล้วนะครับ แบบนี้คงอยู่ที่ชายฝั่งได้ไม่นานนะพวกเรา let's go มันยิงมาแล้ว ป้องกันตัวเองแล้วกัน smoke ก่อน เราต้องมี smoke เพิ่มมาแต่ผมกดกระสุนออกจากกล่องไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ ส่งเสียงแค่ดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ชายฝั่งไม่ปลอดภัยหนีเร็วเข้า นี่ผมอาจจะเป็นคนแรกที่เดินหน้า <laughs> มันดูมี Impact มากๆ คือถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นเกมจีนเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าเป็นเกมฝั่งตะวันตกนะ เพราะมันทรงได้มากเลย SQ ไปครับ <laughs> ต้องยอมรับว่าพี่จีนเขาทำการบ้านมาดีใช่ไหม ก็เลยเกมออกเป็นแบบนี้นะครับ แหม มันน่าค้นหาต่อเหลือเกินว่าข้างหน้าจะมีอะไรต่อครับ ไปพวกเรา ศัตรู ออกไปคือเต็มๆเลยครับ รักษาบาดแผลก่อน skill พิเศษเราครับ เราสามารถรักษาบาดแผลตัวเองได้ ข้างบน <laughs> กดไปก่อนน่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ยิงกดอย่างเดียว ยิงกดเพื่อแหวกทางให้ตัวเองนะครับ ยิงข้างบนเนินนี้ก็เหมือนจะขึ้นได้นะ ถ้าเราหาทางขึ้นไปนี่คงจะสบายขึ้นนะครับ แต่แป๊บหนึ่ง เรามีกระสุนอยู่ใช่ไหมเนี่ย กดเลข4ในการวาง แต่ไม่สามารถวางได้ เอาได้แล้ว เมื่อกี้กดไม่ขึ้น เราจะวางเพื่อปูสโมกอย่างโอ๊ะ ไม่ว่าเราจะยื่นอวัยวะอะไรออกไป มันก็ยิงสวนกันมาทันขวัญเลยครับ จุดเนี้ย แนวขวาก็ยิงมาด้วยว่ะเอาจริง โหคุณผู้ชมหนักนะแต่ผมว่าด่านนี้ดูไปดูมามันให้อารมณ์เหมือนระเบิด โอ้ โห เขารู้ตำแหน่งเราแล้วก็เลยอัดมาเต็มที่เลยก็นั่นแหละครับผมจะบอกว่าด่านนี้มันเหมือนอิโวจิมะใน Battlefield 5 เลยนะ <laughs> อารมณ์มันได้จริงๆนะครับภารกิจแรกคือยกพลขึ้นบกภารกิจต่อไปคือยึดแนวบังเกอร์เขานะฮะแต่ตรงนี้ มันอาจจะไม่ใช่บังเกอร์มันจะเป็นแนวเหมือนปืนใหญ่แทนครับ ภารกิจย้ำเตือนว่าเราต้องโจมตี Alpha One ให้ได้นะรับทราบผมจะพยายามสู้ สวยรถถังเข้าพื้นที่ครับเรารีบ capture ดีกว่านะฮะ เพราะว่าไปซ้ายไปขวาเนี่ยเหมือนจะไม่มีประโยชน์ครับเพราะจุดให้ยึดอยู่ตรงกลางนะ เข้ามาแล้วตรึงจุดไว้โอ้ยระเบิดซ้ายมือเราครับขอแค่เราจะออกจากวงแดงก็เพียงพอละ ต้องการประชากรเพิ่มกว่านี้เพราะเรามีประชากรในพื้นที่น้อยก็เลยยึดแต้มมาช้าครับ เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อรถถังเบียดเราครับนี่ งงเลยมันก็กึกกึกกักกักกัก
Alpha 1 has been neutralized.
ยื่นหัวไปแวบเดียวครับเลือดจะหมดหลอดเอาอะโอ้มันก็หนักอยู่อะแต่เราก็รอดมาได้ถือว่าโชคดีมากเลยครับจุด A จุด A เจ๋ง หลังคอนอาจจะมีอีกนะครับระเบิดแฟลชแสบตามาก ถ้าเรามีกำลังพลมากกว่านี้ในการยึดเนี่ยผมว่าจุดจะยึดเร็วกว่านี้นะ นี่คนน้อยไปหน่อยครับ แต่ในที่สุดเราก็ยึดได้ มาไวอยู่นะมาไวอยู่นะแนวซ้ายหรือเปล่า ไปนะ ว่าตามยานเกาะไปดีกว่าให้การคุ้มกันพวกเขานะครับระหว่างการโจมตีครั้งนี้ น่าส่งผลดีต่อเรานะครับข้างหลังศัตรูมีเหลืออยู่ด้วยแต่ต้องมาทางนี้ก่อนนะ <laughs> ศีรษะร้าวไปเลยเขาให้ออกจากอาณาเขตพี่แกไม่ยอมออกครับ อ๋อหลังเนิน <laughs> ขอโทษขอโทษ เขาเรียกว่าหิว อ๋อ หิวไปหน่อยรถถังมีคนใช้2คนแล้วเหรอ แย่จังเลย ไป เฮ้ยข้างหน้ามีปืนคุณผู้ชมมันคือปืนอะไรวะเนี่ย ทรงเหมือนจะเป็นปืนกลอะไรสักอย่างครับผมจะลองไปใช้ดูก่อนนะ ขอให้ใช้ได้ ใช้ได้ มันเป็นปืนต่อต้านอากาศยานครับไม่สามารถเอามายิงคนในระยะที่ลงกว่านี้ได้กดต่ำไม่ได้ครับนี่คือระยะสูงสุดของมันแล้วนะ โธ่ เสียดายอยากเอาไปยิงคนมากเลย ไม่เป็นไรครับเราหาทางอื่นในการสนองนี้ตัวเองดีกว่าพื้นที่ B1 ไป smoke ปรูไปแล้วปิดกำแพงเป็น smoke wall พื้นที่ B1 ครับโอ้โหขีดมันมีเยอะกว่าเรานะ แสดงว่า มันต้องกรูอยู่ในนี้แน่ๆเลยครับ ปีกขวา ตายแล้ว ผมจะไปทางฝั่งซ้ายเดี๋ยวคุมขวาให้ด้วย สโมคขอบคุณมาก เท่าๆกันแล้วครับ เดี๋ยวเท่าเดี๋ยวไม่เท่า ที่แน่ใจคือเรามีมากกว่าแล้วครับเพราะคนเราเข้ามา เนินเขา <laughs> แม่ปืนมันนิ่งจริงๆครับแถมแรงด้วย damage พื้นฐานนี่ก็โอ้ย ขวามือครับมีเสียงฝีเท้าอยู่นะ เอาแต่หายไปแล้ว หรือว่าเราตาฝาดไปวะ ไม่ใช่แล้ว ชัดเลย พื้นที่ B1 ครับยึดครองให้ได้ก่อนก่อนจะไปต่อยังพื้นที่ B2 นะตึงจุดเอาไว้ตึงจุดไว้เพื่อน B2 ลำพังแค่รถถังยานเกราะอาจจะจู่โจมได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนักนะครับต้องมีทหารราบคอย support หรือเสริมการจู่โจมไปด้วย เราช้าหน่อยเพราะว่าเราอยู่พื้นที่ B1 อยู่นะครับมาแล้วมาแล้วขออภัยนะเพื่อน B1 ก็ตึงครับเดี๋ยวถังเขานำมาก่อนลักษณะเหมือนจะเป็นอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างของศัตรูที่ไม่สามารถสูญเสียไปได้ครับแต่เราในฐานะผู้รุกรานเลยต้องมาครอบครองนั่นเอง เข้าแล้วเว้ย Attack ทางขวามือมียานเกราะบางอย่างครับรถถังเห็นแล้วเฮ้ย คือ ถูกคุณผู้ชมสงสัยนะครับรถถังในเกมนี้มันมีแค่คันเดียวนะ เป็นของฝ่ายตะวันตกนะครับไม่ได้มีของฝ่าย เหมือนตะวันออกนะฮะ <laughs> ข้างหน้าเอ้ยมันออกมาจากหลังกล่องไม่ว่าเรายื่นอวัยวะอะไรออกไปเนี่ยมันยิงสวนมาหาเราไวเสมอเลยทำไมมันดุดันจังวะ ใช่ครับ B2 B2 ฝ่ายเราอยู่เยอะแล้วเราคุ้มกันภายนอกแล้วกันนะ กระสุนส่วนใหญ่โดนครับโดนรั้ว <laughs> โดนศัตรูน้อยมาก ไม่เคลียร์ แต่เรียบร้อยครับ sector ผ่าน เราต้องไล่มันออกจากพื้นที่ไปก่อนฮะให้มัน secure กันนี้นะ ยากอยู่คุณผู้ชมแต่เราก็ฟันฝ่ามาได้มันกำลังล่าถอยเฮ้ย LAV มาครับ ผมไม่มีอุปกรณ์ในการระเบิดมันนะสิ ทางฝั่งซ้ายมือมีปืนใหญ่อยู่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมันต้องโดนแน่ๆ ถ้าทันนะแล้วก็ภาวนาให้มันเนี่ยอย่าถอยมาครับให้มันตึงแนวรบเอาไว้ เหลือตัวเดียวในพื้นที่คือมันนี่แหละ ทันไหม ไม่ทันโอ้โห คือเลี้ยวไม่ถึงนะครับอุ้ย โหเสียงผู้หญิงกรีดร้องก่อนตายฮะเอาละก็ sector นี้ผ่านหมดนะครับต่อไปคือต้องขึ้นภูเขานู่นเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่สามารถใช้ทางอื่นในการขึ้นไปได้ครับก็ต้องใช้เหมือนไอ้เจ้า zipline นี่นะแบบใน Battlefield 2042 ว่ะเฮ้ยเอาว่ะ ต้องกดนี่ขึ้นไปครับอย่างสูงเลย เพราะน่าจะไม่ได้มีทางอื่นแล้วครับมีเพลงปลุกใจ บุกสู่แนวรบต่อไป
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
รอก่อนนะทุกคนเรากำลังไปแล้ว โหได้จากชายฝั่งมาจุดนี้ถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะครับเรามาแล้วเฮ้ยอุ้ย จู่ๆเลื่อนหายไปครึ่งหลอดเฉยเลย มีคนทักทายเราเข้ามางั้นเหรอเนี่ย จาก C2 แน่ๆแต่ไฟเราอยู่เยอะนะครับแสงวาบทางฝั่งซ้าย มันคืออะไรอ่ะ ต้องตรวจสอบดูก่อนครับมันข้องใจผมเหลือเกิน รู้เลย assist kill ไปเพื่อนเสียชีวิตเลยครับมัน IQ 300 จะมาดักยิงข้างหลังเราไง ขณะที่เรากำลังบุกเดินหน้าไปมันจะคอยยิงหลังเราครับแต่เผอิญเรารู้ตัวก่อนก็เลยเผด็จศึกมันซะเลยนะฮะ
Charlie 2 has been neutralized.
C2 ขอ capture ด้วยจะเอาแต้มไปอัปเกรดตัวละครครับ การยึดจุดครับเหมือนหลายๆเกมแหละมันได้แต้มเยอะดีเราต้องอาศัยจุดนี้ เป็นการเก็บ EXP นะ ถึงว่าเราไม่ค่อยมีใครต่อต้านจุดนะครับมันมี LAV อยู่นี่ไงคุมเชิง <laughs> ศัตรูก็เลยไม่กล้าเข้ามาเจอสวนกลับหมดนะครับ <laughs> เอาขึ้นไปยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้มัน
Charlie 2 belongs to us.
zipline ไม่ใช่เหรอหรือว่าเลข airdrop มา <laughs> ระเบิด ถ้าเป็นคาร์ดอื่นในฝันนี้ผมต้องเบรกแล้วนะครับให้เลือดเต็มก่อนเลยเป็นคาร์ดหมอเลยลุยต่อได้ move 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 ไงให้ความรู้สึกเหมือนอีโวจิมากจริงๆเนี่ยมีภูเขามีช่องเขาข้างในเขาก็ต้องยึดพื้นที่ไปครับ ใช่เลยแหละผมว่ามันแรงบันดาลใจมาจากอีโวจิมะแน่ๆเลย สวัสดีเพื่อน C1เหรอฝ่ายเราเข้า3ทางครับผมมาทาง3คือข้างหลังเขา โอ้โหแรงระเบิดมันกดหน้าเราถ้าไม่เราปืนลงอ่ะ เมื่อกี้ยังตรงอยู่นะครับ โหศัตรูมันรู้ตัวเลยครับว่าเรามาเอาได้ไหมเนี่ย กระสือกระสนเดินเข้าไปติดไม่ติด <laughs> วาบเฉย ลองไปไซด์ด้วย
Victory in sight. Use any resources you need.
Objective สุดท้าย เยอะจริงครับคุณผู้ชม แต่ตราบใดที่เรามี LAV อยู่เนี่ยเราก็สามารถสู้ได้นะ ดีครับมาเรื่อยๆเลย ทางฝั่งซ้ายมือเราก็เยอะโคตรๆเลยฮะ โยกว่ะเจอคนโยกว่ะ คือผมรู้พี่แกคงคาดไม่ถึงว่าเรามาข้างหลังได้ยังไงนะครับ <laughs> มาเลยหันกลับมาหาเราไม่ค่อยทันกันนะครับ แต่พอหันกลับมาก็ตายหมดแล้ว
Charlie 1 has been neutralized.
พอ LLV มันเยือนยังไงล่ะ สู้มันพวกเรา
We must push through their lines with full force now.
ฮึกเหิมหน่อยไม่ได้เลยจะตายทันที C1 Area Secure ครับเอ้า ไม่นะ ฮีโร่เราครับเดอะแบกตายซะแล้วอุ้ยอ้าว หายเลยเหรอ
Charlie was just taken by our forces.
ผมว่าเอฟเฟกต์ระเบิดมันดู เก่าแก่ไป คือเมื่อเทียบกับเกมที่มีราคาเนี่ยนะครับอันนี้มันดูง่อยไปเลยนะครับจริง ได้หมดแล้วซากหายเนี่ยนะฮะ ไม่เป็นไรครับเกมฟรีก็แบบนี้แหละนะไปต่อยังพื้นที่ต่อไปก่อนครับพื้นที่ต่อไปจะเปิดก็ต่อเมื่อเรากำจัดศัตรูในเขตนี้ให้หมดก่อนนะ sector ต่อไปเปิดเรียบร้อยไปลุยฮะเมื่อกี้มีคนใช้แต้มไปใช่ไหมนั่นไง
Artillery ready for barrage.
artillery ว่ะ เขาเรียกปืนใหญ่ลงสาดมาแล้วนั่นไงนั่น เป็นของ squad เราครับวันนี้ guided missile แต่ถามว่าฆ่าใครได้ไหมฆ่าได้ประมาณ3คนบ้างรู้จักรายชื่อขวามือบนนะฮะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ คนเจ็บคนตายเหรอ โอเคไหมเนี่ยถ้าไม่โอเคเราช่วยให้โอเคเอง อุ้ย มันไม่ได้มาจากทางเดียวสิเพื่อนรอสักครู่นะครับสโมกก่อน <laughs> มันมีมากกว่าหนึ่งทางเสมอเลย นี่ก็เจ็บตาย อ๋อคาดหมอดูพระเอกเลยครับเมื่อทำแบบนี้ได้เนี่ย <laughs> ใช่ไหมดูหล่อเลย เอ้ยแหลมเหรอ เอาละกด ไป กด X ของเราเป็นเหมือน skill ในการตรวจสอบดูว่าใครบาดเจ็บอะไรแบบนี้นะครับเราก็ใช้ยาในการฉีดได้นี่ผมลืมบอกเลยนะเนี่ย อันนี้ไม่เจ็บครับอันนี้ตาย <laughs> สู้ต่อบางทีนายอาจเปลี่ยนตำแหน่งบ้างนะเพราะมันรู้แล้วว่าพวกนายอยู่นี่หมดเลยอ่ะ เพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับ go เขาบาดเจ็บกันเยอะอยู่นะข้างหน้าเนี่ยข้างหลังมีคนตายโอ๊ย ข้างบน เวนเอ้ย sniper ส่องอยู่ตำแหน่งมันสูงมากเราเลยยิงยากหน่อยโอ้โห เม็ดเดียวรู้เรื่องเลยครับสวรรค์ sniper จริง พื้นที่ขอบคุณมากเลยครับที่ช่วยชีวิตผมเอาไว้นะผมเกือบต้องตายแล้วโอ๊ยโอ๊ย ที่เดิมเลยนะเนี่ย ผมว่าไม่อยู่แล้วว่ะไปหามุมอื่นดีกว่า เหมือนไอ้หมอนี่เป็นมือพระกาฬยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย เข้าได้ไหมครับ
Artillery cover coming. Get ready to engage.
เข้าได้เปล่า บางคนไปได้บางคนก็ไปไม่ได้นะ โอ้ <laughs> เราไม่เห็นเว้ย
Inbound. Targets will be neutralized.
guided missile ทำการปล่อยครับเพื่อเราเรียกไปนะ ดี เลยครับ
Artillery ready for barrage.
แล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านี้หน่อย เราควรจะมี smoke ก่อนจะวิ่งเข้าไปด้วย smoke screen นะ smoke screen
Missile strike available.
เพื่อลงขีปนาวุธอะไรบางอย่างนะครับอารมณ์เหมือน V1 Rocket อะไรเงี้ย GB2 อ่ะ อารมณ์มันคือมากแต่เป็นเหมือน missile ครับเกมนี้ ซ้ายว่างขวาไม่ว่าง แน่นเลยสแกนที่สวยงามมากครับ มันเยอะกว่าเราไปหน่อยนะผมมีแต้มพอในการเรียกใช้บ้างหรือเปล่าวะ 14,000 ครับเหลือเฟือเลยมา ที่จะลงก็คือพื้นที่นี่เลยละกันนะ ที่จอดเฮลิคอปเตอร์ใช่ป่า
Cruise missiles inbound.
วะ
Targets will be neutralized.
หรือเป็นดาวเทียมไม่รู้มั่วๆไปก่อนแล้วกัน มายังมายัง อุ้ย sniper โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่อง แตกเลย
Smokescreen support ready.
นี่แตกของจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับมหาแตกมหากาพย์คนโคตรแตกเลยแหละ
Smoke deployment in progress. Proceed with caution.
โอ้โหได้หลายตัวเลยคุ้มมาก แล้วเราไม่ตายด้วย โอ้ยเจ๋ง ลงถูกที่ถูกเวลามากครับก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนึกเจอแฮกเจอแฮก
Cruise missiles inbound.
ตื่น
Targets will be neutralized.
ไปครับสู้ ระวังซ้ายมือบนด้วยครับผม เอานะ เข้าไปพื้นที่ลึกแล้วก็ยากหน่อยครับ ซึบ smoke ไป ไปช่วยแล้ว เอาลุย
Strategic beacon ready to deploy.
มันมีคนอยู่ข้างหน้าเราแล้วน่ะ smoke screen ไปแต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครมาตรงกลางเลยครับส่วนใหญ่อ้อมซ้ายอ้อมขวาซะมากกว่า ผมเข้ามาคนเดียวเลยวะ คิดถูกคิดผิดวะ เนี่ย
Keep it up, and we can take the final sector.
น่าจะคิด ผิดนะครับทางอื่นแล้วกัน <laughs> ดูไม่ค่อยปลอดภัยมันโดดเดี่ยวเดียวดายเกินไปไม่อยากจะเป็น lone wolf นักนะครับ smoke ต้องมาแล้วมั้ง smoke มา
It's time to intensify our attack to break enemy defenses.
จึ๊บ ขวาเหรอ ใช่หรือเปล่า อันตรายมาก ข้างหน้านี้ หลุดจาก smoke ไปก็ไม่มีอะไรกำบังเราแล้วครับ
We're almost through their last defenses.
โอเค รอบตัว เฮ้ยว่าแล้ว <laughs> จุดกำบังมันมีน้อยมากๆนะมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆแต่เพื่อนน่าจะช่วยยากอยู่นะผมว่าไม่อยากเป็นภาระเพื่อนเกิดใหม่ดีกว่าครับเราพยายามมาหนักมากนะครับแต่ตอนนี้เหลือ19แต้มยังบุกไม่เข้าเลยคุณผู้ชมครับหนักจริงๆจุดนี้เขาดักไว้หมดเลยครับผมรอ squad อยู่นะเนี่ย squad นี่ยัง combat อยู่เลยเกิดไม่ได้ครับอย่าเพิ่งสู้นะ มาเสริมทัพหน่อยค รั
Capture this last stand and victory is ours.
บ 17 แต้มสุดท้ายสงครามจะจบจะรู้ผลแล้ว อะไรวะเนี่ย 15 แต้มครับ ต้องเข้าพื้นที่ดีให้ได้จุดเกิดไฟเขาจุดนี้เป็น beacon เลย เนียนเลยนะเราเนี่ยเนียนเลยนะเราเนี่ยเฮ้ย ไม่อย่าเพิ่งโอ้โห เลือดน้อยอยู่นี่ดีเพื่อนคนใน squad ยิงช่วยไม่ให้นะครับเหลือ8แต้มสุดท้าย ขอบคุณครับ เนี่ยจังหวะซิทคอมจริงๆเลย ไม่น่าก็ขึ้นมาได้ มันโผล่ขึ้นมาเราเป็นหมอเราช่วยไวอยู่นะ1แต้มสุดท้ายครับ
All units, we have not secured the target and cannot break through the enemy's defense.
GG อีกแล้ว ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ ผม
Abort mission. I repeat,
มาถึง sector สุดท้ายแต่ก็ไม่สามารถเคลมชัยชนะได้แต่ถึงเราจะแพ้เนี่ยเราก็สะใจในการใช้
mission is failed.
missile นะโหแรงจริงๆอะ โคตรแรงเลยครับผมและเป็นไงบ้างครับ AK เราในวันนี้ scoreboard บอกว่าเราปิดชีพโดยรวมนะครับ63ตัวนี่ไงล่ะเอาละคุณผู้ชมครับเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะในสงครามวันนี้เป็นไงบ้างครับชอบในการต่อสู้ของเราหรือเปล่านะก็ได้ชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวสงครามต่อไปเกมต่อไปปืนต่อไปกระบอกต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างรอดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> สนุกมากครับผม